เอ้าคุณแตงโมครับ ตอนนี้คุณจะไปไหนล่ะครับ อ้าคือผมนั้นจะไปออกผจญภัยครั้งใหญ่นะครับอ๋อคุณจะออกไปไหนล่ะครับ อ๋อก็มีภารกิจสำคัญที่ฉันจะไปทำอ่ะ ภารกิจอะไรเหรอครับ คืออาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ฉันจะบอกให้นายแค่ รอบเดียวนะ โอเคครับ ฉันจำได้เสมอครับ อ่าคือเรื่องนะ คือตอนนั้นน่ะ มีภารกิจที่ส่งมาจาก ข้อความปริศนานะ อ่ะข้อความปริศนาเหรอ ใช่ครับ ก็เขาได้ส่งมาว่า ให้ไปหาของสิ่งหนึ่งและเขา มอบพิกัดมาให้ อ๋อของสิ่งนั้นเขาบอกไหม เขาไม่ได้บอกว่าของมันคืออะไรแต่เขาบอกพิกัดมาอย่างเดียว อ๋อคือนายอ่ะไป นายช่วยดูแลเมืองเหล่านี้ได้ไหมช่วย รักษาเชื้อด้วย ครับผมทำได้เสมอครับ ผมไม่มีข้อผิดพลาดอะไรหลังจากฉันกลับมาแล้วนะ อ๋อไม่มีแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะ ไปกับเพื่อนๆทั้งสี่คนทั้งเหลือนะ มีอะไรบ้างครับมีผมกับส้มกับข้าวโพดแล้วก็แอปเปิลครับ โอ้ไปกันหมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมจะออกเดินทางแล้ว อ่าขอให้โชคดีนะ โอเคครับ ไปกัน โอ้โหดีจังเลย ไปทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะ เดี๋ยวทำงานต่อดีกว่า โอเคขอจอดพักตรงนี้ไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยว <coughs> ไปเดี๋ยว ขอไป หาของแป๊บนึงนะ อ๋อให้ผมไปได้ไหมครับ ฮะ อ๋อโอเคไปเลย เอาไปเลย โอเคครับ อ่าเหลือแค่รอแอปเปิลไว้ก่อนนะแอปเปิลกำลังจะหาของสักอย่าง อืม อ่ะที่เหลือคือนั่งทำอะไรดี อ่ะเดี๋ยวหาเก้าอี้มาก่อน โอ้ยนั่งไม่ perfect ใคร โอ้ย อ่ะตอนนี้เย็นมากเลยเนาะ ใช่แอปเปิลทำไมยังไม่กลับมาอีก อ้าวโอมปกติแล้วแอปเปิลเนี่ยดูได้ไปดูนิสัยเขามานะ ยังไงครับ อ่าเขาได้บอกเลยว่าฉันเนี่ยเป็นคนแบบที่หลงทางไม่ก็ที่เลมมีก็มีบ้างครับ อ๋อก็ไม่เป็นไรก็เรื่องปกติของเขาอ่ะ ใช่ฉันไม่ได้ว่าอะไรกับมันด้วย อ่ะนั่งรอต่อไป อ่ะหวังว่าฟืนเยอะๆขนาดนี้น่าจะไว้เพียงพอไว้สร้างบ้านหรือก็เอาไว้ก่อไฟนะ งั้นเดี๋ยวเอากลับบ้านดีกว่า ใครมองมาวะ ใครมาสกิดแถวนี้ <gasps> ว้าวคิดว่า ไอ้ไอ้ยังไงได้ช่วยดี เงียบ ไปเลย ทำไมแอปเปิลไปนานผิดปกตินะเนี่ย ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าจะโดนลักพาตัวเลยหรือเปล่าอ่ามันไม่เกิดขึ้นหรอก เมื่อกี้รถอะไรวะ ใช่เมื่อกี้รถขับผ่านมาเลย เออ อืมมีอะไรโรบอท
คือผมได้แจ้งว่าแอปเปิลนั้นได้โดนลักพาตัวนะครับ
อ่ะรู้เหรอครับ
ใช่ครับผมจะพูดโกหกไปแม้แต่น้อยครับ
อ๋อจริง หุ่นยนต์ไม่เคยพูดโกหก อ่า
คือเหมือนฉันไปตรวจสอบดูเผื่อ ได้รู้ว่า เผื่อเผื่อจะได้แบบ เอาเขาฉันเฝ้าดูตลอดเวลานะแอปเปิล
อ่าว่าอยู่ทำไมนายออกมาจากรถ
ใช่ครับ ตามแอปเปิลไปครับ
เป็นไงบ้างครับ
คือฉันเห็นบ้างว่าเขาแบบปืนแบบมายิงมานะแต่คือแบบมีใครก็ไม่รู้แบบใส่ชุดสีดำใส่หน้ามิดเลย แบบจู่ๆก็มาจูงแอปเปิลไปครับ
อ๋อยังไงครับ
แต่ฉันเนี่ยเห็นรถแบบคันฟ้าที่คุณเห็นขับผ่านเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเมื่อกี้เห็นรถคันนั้นเลยครับ
ใช่ครับมันคือ รถไอ้แก๊งนั่งพาตัวครับ
จริงเหรอครับ
เหมือนมันมีชื่อแปลกด้วยว่ามันคือชื่ออะไรแต่ที่รู้ๆคือมันชื่อวง วง วงการ ทดลองฟิวชั่นครับ
โอ้โหชื่ออย่างยาววงการเทเลวิชันเนี่ย
แล้วก็คือเขาไปแล้วครับ
อ้าวซวยแล้วไงแอปเปิลโดนลักพาตัวอืมงั้นทำไงดีก็ออกไปช่วยดิ
อ่าผมก็ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าจะฉันจะเข้าไปได้ มันต้องแบบมันมันมีแบบประตูที่แน่นหนามาก เพื่อมียามอากาศที่โหดมากๆด้วย
อ่าเคยเห็นแล้วเหรอ
ใช่ฉันจะเคยเห็นทางการของมันด้วย มันมันใหญ่กว่าอาคารข้างในมากประตูก็ใหญ่ด้วย
โอ้
การที่เข้าไปได้ต้องมีใบอนุญาตของนักแจ้งมาพาตัว
อืมแย่ ทำไงดีอ่ะ
ก็ ไปกันเลยนะ
อืมโอเคไว้เลย ช่วยเหลือเลย ออกเดินทางอีกรอบ ตีไอ้แกไปใครออกไปซะเอ้ยจะไม่ออกไปแกหรอก โอ้ยจะดีๆ เข้าไปกงไป เอื้อ ออกไปเฮ้ยพาฉันออกไปตรงนี้เดี๋ยวจะให้แกออกไปทั้งนั้น หัวหน้าฉันสั่งให้แก ไปอยู่ในห้องขังแล้วจะได้โดนการทดลอง ว่าฉันดีๆบอกบอกแกไว้แล้วบอกฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่ยอมหยุด ฉันจะ โดนปืนไฟฟ้าไหมเอาไหมเออเออ ไม่ งั้นก็อยู่เงียบไปซะก่อนที่หัวหน้าฉันจะมา ให้ผู้ทดลอง เอ้ย โอ้ยต้องกี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหจะสองทุ่มแล้ว เมื่อไหร่เพื่อนฉันจะมาช่วยเนี่ย งานแกเป็นไงบ้าง โอ้ไม่มีอะไรโมงแล้วหรอกสอ ไม่จบไปเรื่อยๆ ใช่ฉันเนี่ยยืนเข้าประตูมาสองปีแล้ว โอ้ขาไม่แข็งเหรอครับ อยากให้ดูขาฉันจริงๆไหมเออผมไม่อยากดูครับผมอยากดูสภาพน่าสยอง อ่าเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีรถคันจะมาแล้วอืมทำไมทำไมหน้าตามันแปลกไปนะ ใช่แล้วมันเป็นหุ่นยนต์ด้วย อ่ะหยุดครับหยุดครับ คุณใครครับ ผมคือโรบอทครับ อ๋อคุณสามารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ เข้าไปได้เลยครับ อืมคุณแน่ใจเหรอว่าให้เขาเข้าไปอ่ะอ่าน่ะฉันเนี่ย พาหุ่นยนต์ไปตลอดเลยนะ เอออาจจะใช่ก็ได้จะมีสามคนด้วยนะ อ๋ออาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้แต่สามคนมันเหมือนเป็นคนธรรมดาเลยอ่ะ อ้าวจริงเหรอ ไม่รู้สิ อืมช่างมันแล้วกัน
อ่าเราจะเข้าไปเรื่องแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ
อ่าไม่เป็นไรขอให้โชคดีนะ เฮ้ยดูดิมีประตูข้างหน้าด้วย อ่ะไปกันเลย จะลงไปสักทีได้ไหม เจ้าแกนะถ้าแกยังพูดยังคำเดิมอยู่นะเดี๋ยวจะโอ้ คุณครูครับเป็นอะไรไหมครับ ไปไหนบ้านฉันไงแตงโม อ้าวคุณเหรอครับ ใช่ อ้าวเย้คุณออกมาได้เลย อ้าว รีบแล้ว อ้าว โอ้คุณคุณมาได้ไงอ่ะคุณมาได้ไงเหรอครับ ก็ตามที่หุ่นยนต์บอกครับหุ่นยนต์รู้ที่อยู่หมดเลยครับ โอ้หุ่นยนต์สมัยนี้ฉลาดเนาะ ใช่รีบออกไปดีกว่าก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าครับคุณหัวหน้าครับ อะไรเหรอ คือมีข่าวมา อะไรเหรอ คือ เพื่อนผมที่มาเฝ้าหน้ากรงเขาถูกยิงครับ อ้าวแล้วคนแล้วคนที่อยู่ในกรงผู้ทดลองอ่ะ เขาหนีไปได้ครับ ฮะยิงมันหมายความว่าไอ้กูไอ้พวกทดลองนั้นหนีไปแล้วเหรอ ใช่ครับ โอ้ยแกทำไมไม่รู้เลยว่าไปวะเพื่อนของเองเนี่ย อ้าผม ไปเข้าห้องน้ำมาครับ โอ้ย แกต้องโดนลงโทษขั้นสูงสุด ยังไงเหรอครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับนี่คือระเบิดซีโฟที่แรงที่สุด ยังไงเหรอครับ อืมวันที่ไม่เร็วและไม่ดีคุณต้องโดนแบบนี้แหละ ใครคนไหนไม่สามารถทำร้ายลุงได้นอกจากใครสักคน อ่าแอปเปิลนะ ครับ คราวหลังอ่ะให้ให้ส้มไปเองก็ได้นะส้มอ่ะมันฉลาดพอที่จะไหวตัวทันนะ อ้อครับและอย่างและสำคัญนะส้มอ่ะเป็นคนที่เอาของมาเก็บมากๆเชื่อกับผมผิดอยู่เลยครับ ผมผมพาอาวุธมาตลอดเลยฉันไม่เคยลืมสักครั้งเลย ใช่งั้นเลย โอเคครับผมจะอยู่กับแตงโมตลอดไปนะครับ ผมกับเพื่อนๆด้วย โอเค แกไม่ต้องไปไหนแล้วนะแกอยู่กับฉันก็พอเลย ใช่ครับ คุยกับพวกเราปลอดภัยกว่าครับ อืมจะเป็นใครสักคนวะจะรับตัวแอปเปิลเนี่ยควันไปเถอะเจ้าบ้า ใช่จะไม่เอาฉันจะไม่ยอม หัวหน้าคงจะโกรธฉันแล้วมั้งเนี่ย อ่ะจริงแค่เขาบอกว่าถ้าหัวหน้าฉันมาเมื่อไหร่เนี่ยจะตายครับ โอ้ โอเคแกออกไปเลยรีบ ไปอยู่ในรถ โอเคครับ
You hear a chuckle and you turn back and see the closet doors open wide. You look around the space and see a creepy face. It might be a decoy. Prepare for the horrors, this night will keep repeating over and over and over until you make it to the end. They hide round the corners, you better feel your eyes and keep looking over your shoulder, 'cause you'll never be alone again. Da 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 da.